สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมา พูดถึง เอ่อเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือน ธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์แล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาถึง สิบเจ็ด กันยามาดูกันนะคะว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ ศาสตร์ไพ่สามสำรับในการพยากรณ์ ไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกได้ไพ่ใบที่ เจ็ดสิบห้า ราศีพฤษภและก็ราศีมังกร เรื่องราวดีๆของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินของคุณจะดีขึ้น จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น การเงินจะได้มาจากอะไร อาจจะได้มาจากความรักความเมตตา จากผู้หลักผู้ใหญ่ จากคนที่เรารัก หรือจากคนรอบๆข้าง หรืออาจจะทำอะไรที่ธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราชอบ มันจะทำให้มีความมั่นคงขึ้นนะคะ แต่ต้องทำงานด้วยความขยัน ซื่อสัตย์อดทนกับสิ่งต่างๆ งานอาจจะดูยาก งานอาจจะดูลำบาก งานอาจจะดูเหนื่อยมากหน่อย ต้องเรียกว่าต้องทำแบบชนิดหนักเอาเบาสู้นะคะ งานเล็กงานใหญ่งานหนัก ต้อง รับหมด ทำได้หมด แล้วคุณจะมีการเงินของคุณจะมีความมั่นคงขึ้น เป็นช่วงของการที่ เอ่อ ถ้าถามถึงเรื่องความรัก ก็เป็นช่วงมีเสน่ห์ของชาวราศีสิงห์ คุณอาจจะเจอคนถูกอกถูกใจ หรือมีคนดูดีมีฐานะเข้ามาใน เอ่อ ในชีวิตคุณได้ สำหรับใครที่โสดอยู่นะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่า ถ้ามีโอกาส น้ำขึ้นให้รีบตักเกี่ยวเกาะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ราบผลรายได้ที่กำลังจะได้ หรือบางคนอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ปิดจ็อบใหญ่ๆ หรือบางคน อาจจะมีเกณฑ์ของการ โชคดีนะคะ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลาภลอย โชคดีเกี่ยวกับลาภลอยในช่วงต้นเดือนธันวาคมได้ก็มีนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ในบางคนก็อาจจะได้โชคดีเกี่ยวกับลาภลอย ได้เงินก้อนเป็นกอบเป็นกำนะคะ หรือบางคนก็อาจที่จะได้รับโบนัส ได้รับเงิน เอ่อ ได้เบี้ยขยัน ได้โบนัส ได้เงินปันผลต่างๆ ในช่วงธันวาคมนี้ เรียกว่าได้แบบ เป็นที่พึงพอใจเลยทีเดียว ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่หกสิบเจ็ดได้ราศี มีนแล้วก็ราศีตุลน้ำกับลมไพ่ใบนี้ถ้าไปพูดถึงเอ่อจะพูดถึงว่า เป็นไพ่กลางๆนะคะเป็นไพ่กลางๆเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน การทำงานในที่นี้เขาบอกอย่างที่มาดามพูดไงต้องทำงานด้วยความขยันซื่อสัตย์แล้วก็ต้องอดทนเพราะว่ามันจะมีแรงกระทบต่างๆเข้ามาอาจจะเจองานหนักเกินไปอาจจะเจออุปสรรคอยู่บ้างเพราะฉะนั้นในที่นี้ไพ่ก็ยังเตือนว่าคุณอาจจะมีอุปสรรคในการทำงานนะแต่ถ้าคุณฝ่าฟันไปได้เนี่ยคุณก็จะได้เงินก้อนโตละหรือบางคนก็อาจที่จะได้เติบโตขยับขยายในธุรกิจที่คุณทำได้เพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงที่มีความอึดอัดใจในหลายๆเรื่องที่เข้ามาแต่เรื่องราวดีๆที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณคือหนึ่งคุณต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะข้อสองเลยนะสำหรับชาวราศีกรกฎที่ต้อง เอ้ยไม่ขออภัยชาวราศีสิงห์นะคะชาวราศีสิงห์ที่ต้องระมัดระวัง ก็คือความขี้ใจอ่อนของคุณเรื่องราวดีๆอ่ะมันจะเกิดขึ้นถ้าหนึ่งถ้าคุณรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนแต่อย่าขี้ใจอ่อนมากจนเกินไประมัดระวังเรื่องความรักสักนิดหนึ่งที่ว่าถ้าเราไป รักคนง่ายเกินไปเชื่อใจคนง่ายเกินไปเรื่องราวดีๆมันจะเปลี่ยนมือไปเป็นของคนอื่นแทนเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความหนักแน่นเราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเราเองเราต้องเอ่อมีไหวพริบปฏิภาณด้วยว่าเอ๊ะคนนี้เข้ามารักเราจริงหรือเข้ามาหวังผลประโยชน์ในตัวเราหรือเข้ามาเพื่อที่จะต้องเพื่อที่ต้องการอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าในการที่เราจะสามารถช่วยเหลือเขาได้หรือบางทีบางคนเข้ามาในลักษณะของการ มีความเจ้าเล่ห์ใส่คุณเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนที่เราระแวดระวังและเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบรอบรู้ให้มากยิ่งขึ้นมันถึงจะเกิดเรื่องราวดีๆอาจจะมีเรื่องอึดอัด น่าเออเขาเรียกว่ามีเรื่องอึดอัดในการทำงานบ้างอาจจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจหรืออาจที่จะต้องหวานอมขมกลืนกับบางสิ่งบางอย่างที่ เรากำลังเผชิญอยู่ในในด้านการทำงานหรือบางคน อาจที่จะกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักอาจที่จะเจอระวังการเจอคนเจ้าเล่ห์เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรักเข้ามาแต่บนความบนเรื่องราวดีๆมันจะมีคนที่ไม่ดีปะปนเข้ามาเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ดุลพินิจของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์เองนะว่าคุณน่ะ มันขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วยว่า คุณกำลังมีเจ้ากรรมนายเวรไหมแต่เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรักจะเจอคนดีๆก็มีเข้ามาขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ คุณอาจจะเจอคนเจ้าเล่ห์ที่อาจจะพูดจาดีมาในลักษณะที่ดีทำให้คุณเคลิ้มคุณคล้อยตามมาในรูปลักษณ์ของการเป็นเพื่อนก่อนนะเพราะฉะนั้นน่ะดูดีๆถ้าคุณดูดีคุณจะเจอคุณจะได้รับเรื่องราวดีๆในชีวิตคู่แม้กระทั่งเรื่องงานถ้าคุณมีความอดทนงานคุณจะข้ามผ่านไปได้ด้วยดีและมีโอกาสเติบโตขยับขยายสาขาได้มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมีมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นได้ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่แปดสิบได้ราศีธนูแล้วก็ราศีตุล ธนูธาตุธาตุไฟนะคะธนูธาตุไฟราศีตุลธาตุลมไพ่ใบนี้ถ้ามาถ้ามอง ถ้าจัดออกมาก็ยังเป็นไพ่ที่เรียกว่ายังเจอเป็นไพ่กลางๆยังจะคงมีอุปสรรคอยู่ ยังคงมีอุปสรรคอยู่บ้าง มีทั้งเอ่อ เขาเรียกว่าอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นสำหรับ ชาวราศีสิงห์คุณทำอะไรก็ตามอย่าติดเพื่อนมากเกินไปนะคะเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์คือคนที่ตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตว่าอ่าวันนี้นะฉันจะทำงานแบบนี้แบบนี้เป้าหมายมันอยู่ตรงจุดนี้ต้องไปให้ถึงจุดเป้าหมายแล้วจากนั้นคุณจะให้เวลากับเพื่อนหรือความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้อะไรของคุณก็แล้วแต่คุณเพราะว่าคุณดูนะไพ่ขึ้นมาสามใบเลือดกรุ๊ปโอหมดเลยมันเป็นการอ่อนไหวทางอารมณ์ของคุณเรื่องราวดีๆมันมีเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์แต่มันเป็นจังหวะที่ได้ไพ่เป็นเลือดกรุ๊ปโอหมดเลยนั่นคือความอ่อนไหวทางด้านอารมณ์จะอ่อนไหวไปกับเรื่องอะไรบางคนก็อ่อนไหวไปกับเรื่องความรักบางคนก็อ่อนไหวไปกับเรื่องเพื่อนฝูงฉันเป็นคนติดเพื่อนอะไรก็ตามถ้ากำลังทำอะไรอยู่ก็ตามถ้าเพื่อนโทรมาขอคุยกับเพื่อนก่อนเอาเพื่อนไว้ก่อน เพื่อนจะเพื่อนจะเตะถ่วงชีวิตคุณนะเพราะในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ยคุณจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องเงิน ดังนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเรามัวแต่รักสนุก ชอบความสนุกสนานชอบการ เฮฮาปาร์ตี้งานจะไปไม่ถึงเป้าหมายเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับคนที่มีความหนักแน่นในการทำงานตั้งเป้าในการทำงานแล้วคุณจะเกิดเรื่องราวดีๆงานดีเงินก็จะดีตามไปด้วย ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่ห้าสิบเอ็ด ได้ราศีเมษแล้วก็ราศีกันนะคะธาตุไฟกับธาตุดินไพ่ใบนี้เขาบอกถึงว่าการทำงานของชาวราศีกรกฎเอ๊ะกรกฎอีกแล้วขออภัยค่ะการทำงานของชาวราศีสิงห์ต้องขออภัยที่พูดถึงกรกฎเป็นเพราะว่าก่อนหน้าราศีสิงห์มันคือราศีกรกฎแล้วบางทีเนี่ยมาดามอัดคลิปต่อเนื่องมันยังไม่ move on ออกจากราศีเดิมที่เราพูดเข้าใจไหมมันก็เลยทำให้เอ้าพูดผิดพูดถูกอยู่นั่นแหละราศีสิงห์นะคะต้องดูที่หัวข้อว่ามาดามพิมพ์ว่าราศีอะไร สำหรับชาวราศีสิงห์เองอ่ะในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ยการงานของคุณอ่ะจริงๆคุณถ้าคุณมุ่งมั่นทำงานด้วยความอดทนอดทนต่อแรงกระทบต่างๆด้วยนะบางทีมันจะมีแรงกระทบกับเพื่อนฝูงแรงกระทบจากทางจิตใจของคุณหรือบางทีคุณอาจที่จะได้รับการยื่นมือเข้าช่วยเหลือมีคนให้ความช่วยเหลือในด้านการทำงานของคุณแต่คุณอาจจะต้องศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณทำเพิ่มเติมเพื่อเป็นการที่เรียกว่าอัปเกรดตัวเองให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นถึงจะมีคนให้การช่วยเหลือผลักดันคุณหรือบางทีถ้าชาวราศีสิงห์เองถ้าคุณมีโอกาสที่ดีกว่าคนอื่นแล้วคุณให้ความช่วยเหลือยื่นมือเข้าช่วยใครบ้างมันจะเป็นทานบารมีทำให้ตัวคุณนะด้านหน้าที่การงานข้ามผ่านไปได้ด้วยดีในที่นี้เขาบอกว่า เอ่อไพ่มันขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่มันเป็นระดับกลางๆมันยังไม่ได้ดีเต็มร้อยแต่มันก็ไม่ได้แย่เต็มเต็มที่มันเป็นระดับกลางๆที่ในแต่ละคนเนี่ยต้องวัดใจราศีสิงห์ในแต่ละคนบางคนติดเพื่อนมาก ใครพูดก็ไม่ฟังราศีสิงห์เนี่ยเป็นราศีที่ดื้อรั้นนะเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปคิดว่าตัวเองทำได้คิดว่าตัวเองเอาอยู่ ต้องเขาเรียกว่าอะไรไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาต้องต้องพูดคำนี้มันต้องจวนตัวจริงๆว่ารู้จริงๆว่าสิ่งที่ตัวเองคิดสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจมันคือการผิดพลาดจริงๆถึงจะมีความรู้สึกว่าอ่ะค่อยฟังคนนู้นคนนี้พูดค่อยฟังผู้หลักผู้ใหญ่พูดเพราะฉะนั้นการงานของคุณขึ้นอยู่กับตัวคุณเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเพราะตรงนี้มันเป็นอะไรที่มันกลางๆถ้าติดเพื่อนมากเกินไปถ้าติดเรื่องความรักมากเกินไปงานไม่ก้าวหน้าแน่นอนทั้งๆที่ไพ่ใบแรกอะไพ่ตัวตนขึ้นมาดีมากเลย แต่มันมาบอกในในตอนหลังๆว่ามันมีทั้งเรื่องความรักเข้ามานะมันมันมีทั้งเรื่องเพื่อนฝูงเข้ามานะมันมีทั้งเรื่องการที่รู้สึกว่าเอ่อหัวร้อนง่ายหงุดหงิดง่าย เอ่อ ไม่ดื้อรั้นไม่ฟังใครเชื่อมั่นตัวเองมากอีโก้สูงใครที่มากระทบนิดกระทบหน่อยกระทบใจหน่อยรับไม่ได้ทนไม่ได้อันนี้คุณจะไม่ได้รับเรื่องราวดีๆเพราะเรื่องราวดีๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะต้องรู้จักปรับตัวปรับตัวเราว่าเราจะเข้ากับ สภาวะแวดล้อมต่างๆเหล่านั้นนะ อย่างไรให้มันดีแล้วเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นบางทีเกิดขึ้นจากอะไรจากคนสนับสนุนเกิดขึ้นจากตัวเราเองที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วมีคนยกย่องมีคนเอ่อเชื่อถือศรัทธา หน้าที่การงานต่างๆมันก็จะดีตามไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าเราจะมานั่งรอบุญวาสนาโอ้ยตอนเดือนเดือนนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับตรงนู้นตรงนี้ทำตัวตามสบายเลยไม่ใช่นะคนเราเนี่ยจะไปรอโชควาสนาหรือว่าโอกาสอย่างเดียวไม่ได้มันจะต้องมีตัวเราเป็นส่วนประกอบในนั้นด้วยมันจะได้เสริมให้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเรามาดูไพ่ออราเคิลจะขยาย ความต่อว่าอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกได้ไพ่ เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันนะคะคำว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันมันจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ดังนั้นในการทำงานของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์คุณอาจจะเจอคนที่ใหญ่กว่าคอยข่มเหงเราหรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีเหนือคนอื่นอย่าไปคอยข่มเหงคนอื่นเขาการไปข่มเหงคนอื่นเขาเนี่ยมันจะทำให้มีกรรมติดตัวเพราะฉะนั้นเวลาที่ดวงเราตกเนี่ยมันจะถูกซ้ำเติมเพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆมันจะเกิดขึ้นคำว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ เราอาจจะเลือกอาจจะก่อนหน้านี้ต้องพูดเลยว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาก่อนจะมาถึงเดือนธันวาคุณอาจจะเจอคนข่มคุณอาจจะเจอคนแกล้งคุณอาจจะเจอคนที่คอยขัดแข้งขัดขาแต่ในช่วงเดือนธันวาคมเนี้ยคุณจะ พลิกกลับมาอยู่เหนือผู้อื่นละ มันก็จะตายทำให้รู้ว่าในช่วงเดือนธันวาคมคุณจะดูมีอำนาจวาสนาบารมีมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าใช้อำนาจวาสนาบารมีไปในทางที่ผิดๆก็แล้วกันเพราะว่า มันมีล้มมันก็ต้องมีลุกมันมีลุกเดี๋ยวมันก็ล้มใหม่ได้หรือมันมีขึ้นมันก็ต้องมีลงเมื่อไหร่ที่เราขึ้นเราก็อย่าไปข่มเหงคนที่ด้อยกว่าหรือคนที่มีอำนาจน้อยกว่าเราในสำหรับบางคนนะในช่วงเดือนนี้ เดือนธันวาคมเนี้ยถ้าคุณทำอะไรที่แบบ ตรงไปตรงมานะคะรู้จักมีคุณธรรมในใจระมัดระวังสักนิดหนึ่งศัตรูที่จะเป็นที่จะคิดร้ายคิดไม่ดีกับคุณอ่ะคือคนเพศเดียวกันไว้วางใจไม่ค่อยได้เปิดเผยความลับให้ฟังไม่ได้นะคะมันจะเป็นข้อเสียแต่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้คุณกำลังมีอำนาจเหนือผู้อื่นอยู่เพราะฉะนั้นจะตัดสินใจทำอะไรทำซะนะคะไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองหนึ่งและสองเป็นช่วงมีเสน่ห์ ถูกมองว่าเจ้าชู้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์คุณโฟกัสเรื่องไหนถ้าคุณโฟกัสเรื่องงานนะงานดีมากเลย ต้องมีความกระตือรือร้นด้วยนะอย่าติดเพื่อน อย่าติดแฟนอย่าติดเพื่อนโฟกัสเรื่องงานทำให้บรรลุเป้าหมายจะไปได้ถึงจุดที่คุณต้องการจะไปได้ตรงตามเป้าหมายแต่ถ้าบางคนโฟกัสเรื่องความรักคุณก็จะมีความรักเข้ามาเยอะเลยทีเดียวเลือกให้ถูกก็แล้วกันนะคะมีทั้งคนดีและมีทั้งคนเจ้าเล่ห์ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอยู่ที่ตัวคุณ สันทัดแบบไหน ถ้าเป็นคนที่เลือกคนฉันจะต้องเจอคนดีจริงๆท่านถึงจะตัดสินใจเลือก แต่กับบางคนใครก็ได้เดี๋ยวฉันสามารถแก้ไขได้ด้วยราศีสิงห์นะจะเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองว่าสามารถไปปรับเปลี่ยนคนนั้นคนนู้นคนนี้ได้เอาจริงๆแล้วอะเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนใครได้หรอกเพราะตัวเราเรายังไม่ยอมให้ใครมาปรับเปลี่ยนเราเลยดังนั้นอย่าไปคิดว่าเราจะไปปรับเปลี่ยนใครได้นะคะมีเป็นช่วงจังหวะที่งานก็ถ้าเรื่องงานก็จัดว่างานดีแต่ถ้าเรื่องความรักก็มีเข้ามาให้เลือกเยอะเลยทีเดียวนะคะ ไพ่ใบต่อมาลูกไก่ในกำมือคำว่าลูกไก่ในกำมือในช่วงก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยในช่วงก่อนหน้านี้มันเหมือนเราเป็นลูกไก่ในกำมือเหมือนเรากำลังไปเจอกับคนที่เอารัดเอาเปรียบเรา จะบีบจะก็ตายจะขายก็รอดอะพูดง่ายเราอาจจะเจอคนเอารัดเอาเปรียบเราอาจจะเจอคนข่มขู่เราว่าเอ้ยถ้าไม่ทำอย่างนั้นถ้าไม่ทำอย่างนี้จะเป็นจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้แต่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นคุณจะหลุดพ้นจากการเป็นลูกไก่ในกำมือของคนเหล่านั้นแล้วเผลอๆนะคนเหล่านั้นที่คิดไม่ดีกับเราที่ทำร้ายเราอาจที่จะกลายเป็นว่ามาตกอยู่ในสภาพที่เป็นแบบเดียวกับเราคือเราอาจจะมีความลับของเขาเราอาจที่จะ เอ่อ สามารถบังคับเขาในสิ่งที่เขาทำไม่ดีต่อเราให้เขาอะ เขาเรียกว่าอะถ้าสมมติว่าเราถูกเอารัดเอาเปรียบถูกเบียดเบียนในเรื่องไหนไปในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยชีวิตมันจะพลิกเขาจะเป็นฝ่ายถูกเราเอาคืนทีนี้การเอาคืนเนี่ย ถ้ามีคุณธรรมในใจ ถ้ามันเป็นเรื่องที่ ปล่อยวางได้ปล่อยวางไปแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่เรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองบางคนมาหลอกเราเอารัดเอาเปรียบเราเรื่องเงินเงินทองทองในจังหวะเดือนธันวาคมเนี้ย คุณจะสามารถบีบบังคับเขาให้เขาเอามาคืนคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ยชาวราศีสิงห์เนี่ยเรื่องราวดีๆของคุณเนี่ยมันจัดอยู่ว่าก็เหนือชั้นคนอื่นอยู่นะในช่วงเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณด้วยแต่ส่วนเรื่องงานเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคุณคุณต้องบังคับจิตใจตัวคุณเองว่าคุณจะโฟกัสเรื่องงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าเห็นไหมพูดถึงคุณธรรมไพ่คุณธรรมก็มาคำว่าปองดองในที่นี้เราจะเห็นนะแมวให้นมหนูกินนะเพราะฉะนั้นน่ะในในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ยอย่างที่มาดามบอกนะว่าคุณต้องรู้จักโอบอ้อมอารีนะคะรู้จักเป็นผู้ให้อะไรที่หยวนยอมได้หยวนยอมไปอะไรที่มัน เอารัดเอาเปรียบแบบชนิดที่เราควรที่จะต้องได้คืนอันเนี้ยเราค่อยบังคับให้เขาเอามาคืนเราแล้วเราจะได้คืนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบังคับให้เขาเอามาคืนเราแล้วเราได้คืนเราก็จะต้องมีคุณธรรมถ้าเกิดว่าเราไปบังคับเขาจนเขาลำบากเกินไปมันก็จะเป็นการที่เรียกว่าเอาใจเขาใส่ใจเรา เราอาจจะอ่ะ มีแค่นี้ ถ้าเอามาคืนหมดแล้ว เธอลำบากงั้นเธอเอาไปส่วนนี้เอาไปไว้กินไว้ใช้ส่วนนี้คืนฉันมาแล้วเป็นอันว่าจบกันไปเขาจะซาบซึ้งในความดีของเรานะคะในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคุณจะมีคนให้การช่วยเหลือคุณ บางครั้งบางทีเนี่ย คนที่ คนที่เขาเขาเรียกว่าอะไรอะคนที่เขาดูด้อยกว่าเราอาจจะมาสนับสนุนอาจจะมาช่วยเหลือคุณได้หรือบางครั้งบางทีคนที่ก็เป็นคนที่เขามีอำนาจวาสนาบารมีเหนือเราเขาก็อาจที่จะมาให้การช่วยเหลือเราได้นะคะมันอยู่ในจังหวะว่าคุณอยู่ในระดับไหนคุณเจอคนแบบไหนบางทีเรามองว่าโอ๊ยคนนี้ไม่ไม่มีปัญญามาช่วยเหลืออะไรเราหรอกแต่พอถึงเวลาจริงๆเขาอาจจะช่วยเหลือเราได้ หรือบางทีโอ๊ยคนละคนระดับนี้เขาไม่มายุ่งกับเราหรอกแต่ถ้าเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเราเคยสร้างบารมีด้วยการช่วยเหลือคนอื่นมาเขาก็จะช่วยเหลือเราโดยที่บางทีอ่ะพอเขารู้เรื่องของเราแล้วเขาพอจะรู้จักตัวตนเราอยู่บ้างเขาก็อาจจะยื่นมือเขาช่วยเราโดยไม่ได้หวังผลประโยชน์ใดๆกับเราเต็มอกเต็มใจช่วยด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคุณทำให้คุณหลุดพ้นจากการที่เรียกว่ากำลังมีปัญหาถูกคนบีบคั้นหรือถูกคนกำลังกลั่นแกล้งคุณก็จะสามารถรอดพ้นไปได้หรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณกำลังตกทุกข์ได้ยากกำลังลำบากจริงๆก็จะมีคนยื่นมือเข้าช่วยคุณนะคะให้การช่วยเหลือทั้งๆที่คุณคิดไม่มันอาจจะเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงมันอาจจะเป็นเรื่องที่ Amazing มากเลยว่ามันไม่น่าที่เป็นไปได้ว่าคนคนนี้จะช่วยเราแต่เขาเกิดช่วยเราขึ้นมาโดยที่เราอาจจะงงว่าเอ้ยเป็นไปได้ยังไงนะคะมันก็จะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับชาวราศีสิงห์ไพ่ใบต่อมามาให้ไพ่ยิปซี สรุปปิดจบเขาบอกว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี้ยชาวราศีสิงห์มีเรื่องคิดเครียดอยู่นะแต่มันเป็นเรื่องเครียดแค่เพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นความเครียดของคุณมันเป็นเรื่องเครียดที่เรียกว่าหาทางออกแทบไม่เจอเครียดเกี่ยวกับเรื่องอะไรเครียดเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องการถูกกลั่นแกล้งนะคะการถูกกลั่นแกล้งจากเพศเดียวกันหรือการถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือการถูกกดขี่ข่มเหงจากเจ้านายหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้ บางคนเนี่ยเครียดแต่ทีเนี้ยการความเครียดเหล่านี้มันอาจจะเป็นความเครียดมาแต่เก่าก่อนแต่ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้คุณกำลังจะหลุดพ้นจากความเครียดนะคะคุณกำลังจะเป็นเรื่องราวดีๆจากการถูกกดขี่ข่มเหงต่างๆเนี่ยจะหลุดพ้นไปหมดคุณกำลังจะ ปลดปล่อยความเครียดออกไปเพราะความเครียดที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ในช่วงเดือนธันวาคมเนี้ย ความเครียดต่างๆที่มีในเดือนที่ก่อนหน้านี้หรือช่วงระยะเวลาที่ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมามันกำลังจะหายไป มันกำลังจะเป็นเรื่องราวดีๆไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นจะมีคนเอ่อให้การช่วยเหลือจะเจอคนถูกอกถูกใจจะได้รับความรักที่ดีจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีร่วมแรงร่วมใจร่วมความคิดนะคะแม้กระทั่งหนึ่งร่วมงานกันก็ได้เป็นหุ้นส่วนกันก็ได้สองร่วมความคิดกันก็ได้คอยให้คำปรึกษาที่ดีต่อคุณก็ได้ความเครียดของคุณก็จะหลุดพ้นไปหรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความเครียดอย่างเช่นเป็นนักพยากรณ์เป็นนักจิตวิทยาเป็นที่ปรึกษา เขาบอกว่างานจะดีมากเลยในช่วงเดือนธันวาคมนี้คนจะเข้ามาขอคำปรึกษาจากคุณมันจะส่งผลทำให้คุณเรื่องราวดีๆของคุณก็คือการแก้ไขปัญหาการ ปรับเปลี่ยนความทุกข์เขาให้กลับมาเป็นความสุขคุณก็จะมีความสุขไปด้วยแล้วคุณก็จะมีเอ่อลาภผลรายได้จากตรงนั้นที่มั่นคงมากขึ้นด้วยไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ราชาถ้วยราชาถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าการงานของชาวราศีสิงห์เริ่มมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมเพียงแต่รอระยะเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะจะมั่นคงยิ่งกว่านี้และจะดียิ่งกว่านี้อะไรที่คุณกำลังรอคอยอยู่อะไรที่คุณคิดว่ามันน่าจะได้ลงมือทำมันน่าจะได้ทำหรือมันน่าจะประสบความสำเร็จแล้วนะเมื่อไหร่จะสำเร็จสักทีสำหรับบางคนรอคอยความสำเร็จกำลังจะสำเร็จแล้วค่ะรอคอยอีกสักนิดหนึ่งนะคะกำลังจะสำเร็จเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในเดือนธันวามันอาจจะข้ามไปเป็นปีหน้านะคะปีหกเก้าก็ได้แต่ในเดือนธันวาเนี่ยมันเริ่มมองเห็นความสำเร็จลำไรมาแล้วนะคะ ไพ่สรุปใบสุดท้ายไพ่สรุปใบสุดท้ายได้ไพ่ Strength ไพ่ Strength บอกถึงชาวราศีสิงห์ราศีสิงห์กับไพ่ Strength เนี่ยมันเป็นอะไรที่สอดคล้องกันคุณเหนื่อยหน่อยนะโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงถ้าราศีสิงห์เป็นผู้หญิงจะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยจะต้องลงไปคลุกคลีกับการทำงานควบคุมงานด้วยตัวเองแต่เป็นการทำงานที่เรียกว่าคุณเต็มอกเต็มใจที่จะยอมเหนื่อยคุณจะมีความสุขแล้วคุณก็จะได้รับผลตอบแทนมาในที่ดีนะคะได้รับผลตอบแทนที่ดีมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นลูกน้องบริวารสามารถควบคุมได้ ส่วนถ้าเป็นผู้ชายจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หญิงนะ ผู้หญิงจะคอยให้การช่วยเหลืออาจจะอ่ะงานเยอะเกินไปอ่ะตรงนี้แบ่งมาเดี๋ยวช่วยทำให้ ก็เรียกว่างานเหนื่อยไหมงานเหนื่อยเหมือนกันแต่มีคนมาช่วยแบ่งเบาแต่ถ้าผู้หญิงเนี่ยจะเหนื่อยหนักหน่อยแต่สิ่งหนึ่งที่ก็ต้องต้องระวังนะจะมีศัตรูเป็นเพศเดียวกันนะต้องระวังสักนิดนึงอย่างเช่นศัตรูเป็นเพศเดียวกันก็คือเป็นผู้หญิงด้วยกันนั่นแหละบางทีมาดามพูดไปนะว่ามีศัตรูเป็นเพศเดียวกันเขาย้อนถามว่าคือยังไง เพิ่งดูดวงไปเมื่อสักครู่นี้เองอะ แล้วเราก็บอกว่าระวังนะศัตรูเป็นเพศเดียวกัน คือยังไงคะเพศเดียวกัน เอ้าคำว่าเพศเดียวกันไม่รู้จัก ก็ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงด้วยกันนั่นแหละ แล้วงานที่เขาทำอยู่ มันอยู่ในแวดวงของมีแต่ผู้หญิงทั้งนั้น เพราะฉะนั้นมันจึงมีคนหมั่นไส้เขา ดังนั้นอย่างนี้ก็เช่นกัน ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนธันวาคมเนี้ยบอกได้เลยว่าคุณมีความโดดเด่นในเรื่องงาน ในเรื่องเงิน ในเรื่องความรัก เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่เขาเคยเห็นคุณเคยแย่ๆมา เคยจมอยู่กับความทุกข์ เคยจมอยู่กับความเครียด เคยถูกเพื่อนกดขี่ เคยถูกคนนั้นกด เคย เคยถูกคนนี้ขู่ว่า เอ้ย เดี๋ยวมันจะต้องเป็นอย่างนั้น มันจะต้องเป็นอย่างนี้ เหมือน เหมือนชีวิตมัน มันอยู่ใน ในภาวะที่ย่ำแย่ มามันกำลังจะดีขึ้น แต่พอมันดีขึ้นนะคะ มันก็มีคนอิจฉาแน่นอน เพราะฉะนั้นมันเป็นของคู่กัน ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปสนใจเยอะ ไม่ต้องไปโฟกัสกับมันมาก อยู่ทำในสิ่งที่เราทำให้มันดีที่สุด โฟกัสในเรื่องราวที่เราทำให้มันดีที่สุด คุณก็จะมีความสุขของคุณเอง เพราะฉะนั้นในช่วงของเดือน ธันวาคมเนี้ย ชาวราศีสิงห์เองเนี่ย ก็จัดว่าดีนะ ถ้าถามถึงว่า แล้วถ้าเกิดมีลูกค้าเข้ามาจะเจอลูกค้าแบบไหน จะเจอลูกค้าที่ดูดีมีฐานะ แต่ค่อนข้างที่จะจู้จี้จุกจิกกับเราสักนิดนึง ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองสักนิดนึง บางที เราต้องพูดแบบเอาอกเอาใจเขามากหน่อยเท่านั้นแหละนะคะ แล้วเราก็จะได้เขา เป็นลูกค้าเราแบบยาวๆ นานๆไปเลยนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมเนี้ย เรื่องราวดีๆของชาวราศีสิงห์ก็จัดว่าอยู่ในระดับไม่ได้ดีจนเต็มร้อย มันขึ้นอยู่กับตัวคุณ มันเป็นการดีระดับกลางๆ เพราะว่า ราศีสิงห์บางคน บางคนไปโฟกัสอยู่กับเพื่อนฝูง ติดเพื่อน เสียงานเสียการ บางคนไปโฟกัสอยู่กับเรื่องความรัก บังเอิญมีความรักเข้ามา แล้วงานก็ต้องทำ เวลากับความรักก็ต้องให้ เสียงานเสียการได้นะคะ เพราะฉะนั้นแยกแยะให้เป็น แบ่งเวลาให้ถูก แล้วคุณจะได้เดินควบคู่กันไป ระหว่างงานด้วย ความรักด้วยนะคะ หรืองานด้วย เพื่อนฝูงด้วย ต้องแยกแยะเวลาให้เป็น ไม่ใช่ว่าเอาเวลางานแค่นิดเดียว เอาเวลาให้เพื่อนซะเยอะ เวลางานนิดเดียว เอาเวลาให้กับความรักซะเยอะ แต่อยากได้เงินเยอะๆ เป็นไปไม่ได้นะคะ สำหรับจบคำพยากรณ์แล้วค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทาน และเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ